คลิปนี้มาดูเรื่องของวิมลเกียรตินิทเทสสูตรกันต่อนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ปริเฉทที่ 3 หรือบทที่ 3 หรือตอนที่ 3 ก็แล้วแต่จะทำความเข้าใจนะครับ ปริเฉทที่3นะของพระสูตรนี้มีชื่อว่าสาวกวรรค สาวกวรรคหรือสาวกวรรคแล้วแต่จะอ่านนะครับ แต่ก็อ่านให้ได้ถ้อยคำว่าสาวกวรรคเนี่ยจะคล่องปากนิดหนึ่งนะสำหรับผม เนื้อหาของพระสูตรนี้ในตอน ในปริเฉทที่3นี่นะครับ ก็กล่าวถึงท่านวิมลเกียรติคฤหบดีแล้วล่ะครับ คือในสองปริเฉทแรกเนี่ย ก็พูดถึงนะพูดถึงภาพกว้างๆของ พระพุทธศาสนาในฝ่ายมหายาน อย่างในบทต้นเลยนะบทแรกเนี่ย พูดถึงพระพุทธเกษตรวรรค ก็พูดถึงดินแดนในอุดมคติผมว่าอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย จะเรียกว่าเป็นอุดมคติก็ได้นะ หรือ ไม่เรียกว่าเป็นอุดมคติก็คือดินแดนปัจจุบันเนี่ยแหละ ถ้าเราทำจิตของเรานะก็คือตั้งจิตของเรา คำว่าตั้งจิตของเราคืออะไรครับ ก็คือให้จิตของเรา มีการมองอะ มีการมองที่ทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้น ทุกอย่างอยู่ที่จิต ถ้าจิตของเรา ตั้งไว้ดี เราก็จะเห็นภาพดีๆที่เกิดขึ้นถ้าจิตของเราตั้งไว้ไม่ดีมันก็เห็นภาพไม่ดีอ่ะ ผมเคย ได้ยินคำกลอนนะ อยู่บทหนึ่งนะที่พูดถึงคนสองคนเนี่ยที่อยู่ในที่เดียวกันนะ ก็คือท่านยกตัวอย่างว่าคนสองคนที่อยู่ในที่เดียวกัน ในคนสองคนที่อยู่ในที่เดียวกันเนี่ยคือคนสองคนเนี่ยถูกจับมาขังไว้ ไอการถูกจับมาขังไว้แน่นอนครับ มันก็เปรียบได้กับคนที่ ทำไม่ถูกต้องแล้วก็ถูกจับมาลงโทษอะไรทำนองนี้ และเมื่อถูก จับมาอยู่ด้วยกันแล้วคนหนึ่งเนี่ย จะมีความทุกข์ เพิ่มมากขึ้นไหม นะอย่างนี้นะ อีกคนหนึ่งจะทำยังไงถึงให้ชีวิตในปัจจุบันในขณะนั้นเนี่ยมีความสุขได้ สองคนยนตามช่องครับ คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม คนหนึ่ง ตาแหลมคมมองเห็นดาวดูพราวพราย สองคนนี้ถูกขัง มองผ่านช่องหน้าต่าง ภาพที่ปรากฏ ของคนสองคนนี้ต่างกันเลย คนหนึ่ง เห็นอะไรครับ โคลนตม คนหนึ่งเห็นอะไรครับ เห็นดวงดาวที่ สุกสกาวโอ้ ทำไมทำให้คนสองคนนี้เห็นต่างกันครับ สาวกวรรคพระสูตรนี้เริ่ม ในสมัยนั้นแหลท่านวิมลเกียรติคฤหบดีบังเกิดความปริวิตกขึ้นว่า เรานอนป่วยอยู่บนเตียงเห็นปานฉะนี้ไฉนพระผู้มีพระภาคผู้ทรงไว้ซึ่ง มหาเมตตาธรรมจึงมิได้ส่งผู้ใดมาเยี่ยมเยือน นี่คือข้อความเบื้องต้นนะครับ ข้อความเบื้องต้นเนี่ยกล่าวอย่างนี้นะ เพื่ออะไรครับ ตอนนี้นะเรากำลังศึกษา ในหลักการของมหายานนะครับ หลักการของมหายานก็คือหลักการของพุทธศาสนานั่นแหละครับเพียงแต่ว่า หลักการในทางมหายานนั้นจะมีวิธีการสอน มีวิธีการแสดง ในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแตกต่างจากการศึกษาพุทธศาสนา แบบดั้งเดิมนะก็คือในสายเถรวาทเนี่ย คือคุณพุทธศาสนาเนี่ยนะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของการอธิบายหลักธรรมคำสอนเนี่ย เราจะมีรูปแบบหลักๆใหญ่ๆอยู่2รูปแบบนะครับก็คือรูปแบบดั้งเดิมก็คือ ในทางเถรวาท โดยเฉพาะชาวพุทธในเมืองไทยเราทั่วๆไปเนี่ย นะอย่างคณะสงฆ์ไทยเราก็ ร่ำเรียนศึกษา ในส่วนของเถรวาทนะครับ ส่วนนี้ส่วนของมหายานเนี่ย ก็จะมีนะการศึกษาเล่าเรียนกันในอีก ภูมิประเทศหนึ่งอะ และภูมิประเทศที่ พุทธศาสนา ในสายมหายานเนี่ยนะ แพร่หลายมากๆเลยอะนะก็คือ เราจะพูดถึง อุตรนิกายอะไรอย่างเงี้ยนะคือตอนที่มีการนำพุทธศาสนาไปเผยแพร่เนี่ยก็ไปทางจีนนะออกไปทางจีนแล้วก็ไหลมานะทางเนี่ยฮะทางเกาหลีทางญี่ปุ่นอย่างเงี้ย แล้วก็ในจริงๆแล้วในสายไทยเราเนี่ยนะฮะ ในส่วนของมหายานนี่ก็ เผยแพร่ออกมาก่อนนะฮะ การเผยแพร่หลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยในส่วนของมหายานเนี่ยไปถึงหมู่เกาะอินโดนีเซียเลยนะฮะ เราจะเห็น มีอะไรที่หลงเหลืออยู่นะอย่าง พระพุทธรูปใหญ่อะ บรมพุทธบโรบุโดอะไรเนี่ยนะ อันนั้นสายมหายานนะเป็นสายพุทธศาสนามหายานนะครับ นี่คือ การแพร่หลายทางความคิด ในพุทธศาสนา ในการอธิบายหลักธรรมคำสอนนะครับในส่วนของมหายาน คือถ้ามองในส่วนมหายานเนี่ยเป็นส่วนที่ปรับนะฮะ คือในระดับพื้นฐานเลยก็มีการปรับหลักธรรมคำสอนให้เข้ากับ ภูมิประเทศให้เข้ากับผู้คนนะฮะแล้วก็ในส่วนของความละเอียดลึกซึ้งเนี่ย ก็ว่ากันเลยนะฮะ เรื่องของสุญญตงสุญญตาเนี่ย เป็นหลักธรรมที่เกี่ยวกับความว่างเปล่าอะไรพวกนี้นะเอาละครับเรามาศึกษาต่อครับ สมัยนั้นแหละนะท่านวิมลเกียรติเนี่ย ในพระสูตรนี้บอกว่าเป็นอุบาสกนะก็คือเป็นฆราวาส ในพระสูตรนี้ระบุว่าเป็นฆราวาสจริงๆแล้วเนี่ย อ่านดีๆเนี่ยนะ ท่านวิมลเกียรตินี่ท่านสำแดงตนมานะฮะ ท่านอาจจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งก็ได้หรือจะเป็นพระโพธิสัตว์ องค์หนึ่งก็ได้ นะ แต่ว่า มีการสำแดงออกมาอย่างนี้เนี่ยแล้วดูอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชของท่านนะ ดูพลังของท่านนะ พลังของท่านท่านมีความสามารถในเรื่องของภูมิปัญญาที่จะอธิบายหลักธรรมคำสอนเนี่ยนะ แล้วก็ ไม่ใช่เฉพาะแต่ในภูมิปัญญานะ ก็คือในเรื่องของอิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ย ดูประหนึ่งว่า ท่านนั้น มีความยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ ความยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้ผมมองด้วยสายตาของปุถุชนเนี่ยนะ ผมมองว่าตรงเนี้ย ท่านวิมลเกียรติเนี่ยเรามองว่าเป็นอุบาสกก็จริงนะฮะ แต่เป็นอุบาสกที่สำแดงตนมาจากอาจจะมาจากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งก็ได้ ที่มีจิตที่ประกอบด้วย มหากรุณามหาเมตตาเนี่ย นะ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือ นะสรรพสัตว์ ซึ่งก็เป็นแนวคิดในทาง พุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับเอาละครับ เราก็มาดูต่อนะครับว่า ท่านวิมลเกียรติเนี่ยท่านปรารภอย่างนี้แล้วเนี่ย พระผู้มีพระภาคนะจะ ทราบความปริวิตกของท่านไหม นะ ก็ปรากฏว่า ครั้งนั้นแหละ พระผู้มีพระภาคทรงทราบความปริวิตกนั้นแล้ว จึงมีพระพุทธดำรัสกับ พระสารีบุตรว่า ดูก่อนสารีบุตรเธอจงไปเยี่ยมเยือน ไต่ถามอาการป่วยของ วิมลเกียรติอุปคฤหบดีเถิด นี่คือ ข้อความในตอนต้นของสาวกวรรคเนี่ยนะฮะ ตรงนี้แหละครับ จะเป็นโอกาส ให้มีการ อธิบาย ใน หัวข้อธรรมในทางมหายานเนี่ยนะครับแล้วเขามอง มีวิธีหรือมุมมองในการทำความเข้าใจ หลักธรรมอย่างไรนะครับ พระสารีบุตรเนี่ย ถ้าเราศึกษาในทางเถรวาทเนี่ย เราถือว่าพระสารีบุตรนั้นเป็นอัครสาวกนะครับเบื้องขวานะฮะ ถ้าจะเรียกไปแล้วก็คือเป็นมือขวาของพระพุทธเจ้าเลย แล้ว มีความเป็นเอตทัคคะในทางปัญญาด้วย พูดถึงปัญญานะความรอบรู้ต่างๆเนี่ย พระสารีบุตรท่านมีความสามารถจนได้รับการยกย่องและก็เป็นที่ประจักษ์ แต่เวลาเรามาศึกษาพระสูตรในทางมหายานเนี่ย พระสารีบุตรก็จะเป็นนะฮะก็จะเป็น จะเรียกว่าเป็นบุคลาธิฐานหนึ่งที่ ทำให้เรา มองนะมองอีกแง่มุมหนึ่งนะครับเหมือนกับเรามองพระพุทธเจ้า ในภพภูมิปัจจุบันเนี่ย การมองพระพุทธเจ้า ที่เราแบ่งออกเป็นตรีกายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวิธีคิดอันหนึ่งนะ ที่ทำให้เรานั้นไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นนะครับเอาละครับมาพูดถึงว่าพระสารีบุตรท่านจะยังไงครับเนี่ยพระสารีบุตรได้ตอบอย่างนี้ครับ ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ไม่เหมาะสมที่จะไปเป็นผู้เยี่ยมไข้หรอกพระพุทธเจ้าข้า ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุเป็นไฉน นี่ตอนนี้กำลัง จะขยายความและ ขยายเหตุผลว่าทำไม พระสารีบุตรในภาคของมหายานนั้น จึงบอกว่า ตนเองนั้นไม่เหมาะสมที่จะไปเยี่ยมไข้ วิมลเกียรติคฤหบดี เพราะอะไรครับ เรื่องของเพราะอะไรนั้น เรามาต่อกันในตอนที่2ดีกว่าของ หมวดของเนี่ยครับปริเฉทที่3สาวกวรรคนี้นะครับเอาไว้ต่ออีกนะครับว่าคำตอบที่พระสารีบุตรเนี่ยท่านจะตอบ พระพุทธองค์เพื่อแก้ตัวว่าตนเองไม่เหมาะสมที่จะไปเยี่ยมท่านวิมลเกียรติคฤหบดีนั้น ด้วยเหตุผลอะไร